ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด โชคดี สินค้าชิ้นหนึ่งถูกนำไปรวมกับสินค้าชิ้นอื่นทั้งหมดมันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแต่ราคาสูง มีสมบัติสวรรค์และสมบัติบางอย่างล้วนได้รับมาจากผู้แข็งแกร่งระดับเทพ ราคาสุดท้ายย่อมเป็นราคาที่สูงสักถังซานไม่มีโอกาสพลาดเลย ถังซานและจางห่าวซวนไม่ได้ลงมือหลังจากวันที่สามป้ายสามหกได้ดาบเทพสังหารไปก็ค่อยๆถูกทุกคนลืมเลือนไป อย่างไรเสียดาบเทพสังหารในวันนี้ก็ไม่ใช่สมบัติล้ำค่าที่สุดในบรรดาวัตถุวิญญาณในปัจจุบัน และยังเป็นสมบัติสวรรค์ที่สามารถเพิ่มระดับวรยุทธ์ได้โดยตรง ยิ่งเป็นสมบัติสวรรค์ที่ช่วยยกระดับพลังบำเพ็ญเพียรได้มันยิ่งทำให้ราคาสูงลิบ ถังซานมองดูผลไม้ตะวันสวรรค์ที่สามารถช่วยเผ่าแก่นแท้ธาตุไฟทะลวงคอขวดและยกระดับเป็นระดับเทพ ผลไม้ตะวันสวรรค์จากต้นตะวันสวรรค์ได้เสนอราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น เหรียญ ไม่นานครึ่งวันก็ผ่านไปแม้จะไม่ได้อะไรมากมาย แต่สำหรับถังซานแล้วเรียกได้ว่าเปิดโลกกว้างทำให้เขาเข้าใจสมบัติของโลกนี้มากขึ้น จากการประมูลจะเห็นได้ว่าจักรวรรดิสุริยันสวรรค์นั้นร่ำรวยกว่าจักรวรรดิเทียนหยู เผ่าวิญญาณไม่ถนัดการต่อสู้เหมือนเผ่าภูตผีอสูรแต่ในด้านการเพาะพันธุ์กลับมีความได้เปรียบเป็นพิเศษ และอุดมไปด้วยสมบัติสวรรค์และปฐพีที่ประมูลในวันประมูลวัตถุวิญญาณส่วนใหญ่มาจากจักรวรรดิสุริยันสวรรค์ พักครึ่งและดำเนินการต่อในช่วงบ่าย จางห่าวซวนกล่าวขึ้นว่าเมื่อเช้านอกจากดาบเทพแล้วพวกเราไม่ได้ประมูลอะไรเลย ในความเป็นจริงมีวัตถุวิญญาณไม่กี่ชิ้นที่ไม่เลวเลยถ้าเจ้าต้องการฝึกฝนก็อย่าประหยัดเงิน เพราะอย่างไรเสียเงินเหล่านี้เจ้าก็ได้รับมาทั้งหมดสิ่งที่ข้าหวังมากที่สุดคือคุณสามารถบรรลุระดับพระเจ้าได้เร็วๆนี้ ถังซานกล่าวอาจารย์วางใจได้หากข้าต้องการจริงๆข้าจะไม่เกรงใจ เรามีเงินทุนจำกัดเราต้องรอจนกว่าเราจะเห็นสิ่งที่เหมาะสมเป็นพิเศษก่อนที่จะซื้อ เขาไม่ได้พูดตรงๆว่าที่จริงแล้วสิ่งที่เขาสนใจมากที่สุดคือแก่นแท้สายเลือด แม้ว่าสมุนไพรวิญญาณของพืชจะดีแต่ผลการยกระดับสายเลือดมีจำกัด ทำให้ง่ายต่อการได้รับมันสำหรับเขาและสหายที่สำคัญกว่านั้นคือช่วยให้พวกเขาทำลายขีดจำกัดทางสายเลือดได้ ข้อจำกัดทางสายเลือดเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่รบกวนทีมเช็คในการติดตามผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับตู้ไปที่มีสายเลือดระดับสูง เลือดจระเข้ระดับเก้าที่ถังซานได้รับจากหอการค้าหลิงซีนับว่าเป็นความยินดีที่คาดไม่ถึง แต่โลหิตบริสุทธิ์ที่ผู้อื่นต้องการยังไม่ร่วงหล่นด้วยพรสวรรค์ทางสายเลือดของทุกคนในตอนนี้ มีเพียงการเปลี่ยนแปลงแก่นแท้น้ำแข็งของวูปิงจี้เท่านั้นที่สามารถต้านทานการบรรลุถึงขั้นเก้าได้ นอกจากเขาแล้วการที่คนอื่นๆจะทะลวงไปสู่นักรบระดับเก้านั้นยากเย็นยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงการทะลวงผ่านไปยังระดับเทพที่ต้องการสายเลือดที่สูงขึ้น เหตุผลที่ถังซานยืนกรานที่จะมาที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้ก็เพราะต้องการแก้ปัญหาใหญ่นี้ ส่วนจะหาอะไรได้นั้นขึ้นอยู่กับโชคจริงๆถังซานไม่สงสัยในโชคของเขาเลยหลังจากออกจากสวนนรก เขาพบพบว่าโชคของเขาราวกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เขาจะประเมินโชคของเขาได้อย่างไร เช่นเดียวกับโชคร้ายในโคลอสเซียมที่อยู่ตรงหน้าเขาอาจกล่าวได้ว่ามันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาเคยใช้วิชามองลมในการสังเกตพระราชวังเหล่านั้นแม้ว่าโชคลาภของพระราชวังส่วนใหญ่จะถูกบดบังไว้ แต่เขายังคงสัมผัสได้อย่างละเอียดนี่เป็นผลจากการรวมกันของจิตสำนึกและวิชามองลมปราณระดับเทพ แม้แต่เหล่าจักรพรรดิก็ดูเหมือนจะไม่มีโชคเหมือนเขา ถังซานไม่รู้ว่าโชคลาภเหล่านี้มาจากไหนแต่นับแต่วันนี้เขาได้รับจดหมายจากเสี่ยวหมวย ทำให้เขาเชื่อมั่นในโชคลาภของตนเองมากขึ้น เป้าหมายของการประมูลครั้งนี้ถังซานได้กำหนดไว้ให้ตัวเองก่อนเริ่มการประมูลครั้งใหญ่แล้ว เป้าหมายหลักของเขาคือแก่นแท้โลหิตและยังเป็นแก่นแท้โลหิตของสายเลือดระดับสูง ไม่จำกัดอยู่แค่พวกเขาไม่กี่คนเท่านั้นหากโลหิตบริสุทธิ์ของสายเลือดระดับหนึ่งอื่นปรากฏขึ้น และพลังที่เขามีก็สามารถเติมเต็มซึ่งกันและกันได้เขาก็สามารถรับมาได้เพราะเขายังมีจุดประทับตราอยู่ ประการที่สองคือสิ่งมหัศจรรย์ของการประมูลในวันถัดไปเขาไม่อยากได้ของวิเศษอีกต่อไป หากไม่มีความมั่งคั่งหรืออำนาจทางการเงินของประเทศที่ไม่อาจเทียบได้ก็ไม่มีทางได้ และความเสี่ยงก็มากเกินไปแต่สิ่งมหัศจรรย์นั้นแตกต่างออกไปจากงานประมูลใหญ่ของเมืองเคเรกี เห็นได้ชัดว่าในโลกนี้มีของดีมากมายที่ไม่มีใครรู้เช่นเดียวกับค้อนทลายสวรรค์ที่เขาสร้างขึ้นจากเหล็กเพลิงสวรรค์ และกิ่งไม้สีทองที่เติบโตเป็นต้นไม้สีทอง หากคิดจะเก็บตกจากงานประมูลใหญ่ของศาลบรรพบุรุษก็ต้องคอยจับตาดูงานประมูลของดีของวันถัดไป และมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในตอนเช้าเพราะภาพตอนเช้าจะไม่โดดเด่นเท่าช่วงบ่าย การประมูลในช่วงบ่ายของวันแรกยังคงดำเนินต่อไปไม่นานรายการหนึ่งก็ถูกยกขึ้น เมื่อภาพชิ้นนี้ปรากฏขึ้นถังซานก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันที ในที่สุดสายเลือดก็ปรากฏขึ้นนอกจากนี้แก่นแท้โลหิตชนิดแรกที่ปรากฏขึ้นคือ แก่นแท้ของนกยักษ์อินทรีปีกทองที่พวกเขาต้องการ มีทั้งหมดสิบหยดแก่นแท้เลือดของนกอินทรีปีกทองขั้นเก้าราคาเริ่มต้นที่สามร้อยเหรียญธาตุ ราคานี้สูงมากอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ในฐานะที่เป็นแก่นแท้เลือดที่หายากมาก การที่มันปรากฏตัวในงานประมูลก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนประหลาดใจได้ ถังซานไม่ลังเลที่จะถ่ายทอดความคิดที่อยากได้ให้กับอาจารย์ เมื่อเช้าเขาประมูลดาบเทพพิฆาตด้วยหนึ่งเหรียญตอนบ่ายเขาควรจะเก็บตัวให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ขณะที่พวกเขาส่งข้อความถึงกันภายใต้การประกาศของนักประมูลหญิงเผ่าจิ้งจอกฟ้า โลหิตของนกอินทรีปีกทองก็เริ่มประมูลแล้วพริบตาเดียวราคาก็ถูกเพิ่มเป็นห้าร้อยเหรียญธาตุ ความแข็งแรงทางสายเลือดของเฉิงจือเฉิงค่อนข้างสูงกว่าแต่ก่อนเล็กน้อยแต่นั่นก็คือการยกระดับเธอให้สูงขึ้นเล็กน้อย การที่จะยกระดับเธอให้กลายเป็นนักรบระดับแปดได้นั้นถือว่าถึงขีดจำกัดแล้ว เฉิงจือเฉิงเองก็ค้นพบจุดนี้เช่นกันดังนั้นเธอจึงพยายามอย่างหนักเพื่อปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของราชาอมตะ และจักรพรรดิกระบี่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อกระตุ้นสายเลือดของเธอให้แข็งแกร่งขึ้น ศักยภาพของสายเลือดมีจำกัดการกระตุ้นเพียงอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การมีแก่นแท้ของนกปีกทองที่มีสิบหยดที่อยู่จุดสูงสุดของระดับสิบนั้นไม่เหมือนกัน จากการศึกษาพลังทางสายเลือดของถังซานในช่วงหลายปีมานี้ด้วยแก่นแท้โลหิตเหล่านี้ เขาสามารถช่วยเฉิงจือเฉิงทำให้โลหิตบริสุทธิ์ได้อย่างน้อยก่อนถึงจุดสูงสุดของนักรบระดับเก้า นางไม่ต้องกังวลว่าพลังทางสายเลือดจะไม่เพียงพอสำหรับวิธีการเพิ่มระดับเทพในอนาคต เขาคิดว่าเขาจะสามารถฆ่ายอดฝีมือระดับเทพของเผ่านกอินทรีปีกทองได้เพียงหนึ่งคนและฝืนสกัดสายเลือดของมัน เมื่อราคาเกินเจ็ดร้อยเหรียญธาตุเสียงของจางห่าวซวนก็ดังขึ้นอีกครั้งถังซานมันแพงเกินไป เรามีเงินทุนจำกัดถ้าพวกเราใช้จ่ายมากเกินไปแล้วถ้าเห็นสิ่งที่คุณต้องการล่ะ ถังซานตอบอย่างไม่ลังเลว่าอาจารย์โลหิตของนกอินทรีปีกทองนี้ไม่ว่าจะใช้เงินไปเท่าไหร่จะยอมแพ้ง่ายๆไม่ได้ พวกเราไม่รู้หรอกว่าสายเลือดที่ปรากฏขึ้นตรงหน้านี้เป็นสิ่งที่ศิษย์พี่เฉิงจำเป็นต้องใช้ ฉันยอมไม่ซื้อของดีที่อยู่ทีหลังแต่สิ่งที่จำเป็นที่เราได้เห็นกันอยู่ตอนนี้รีบลงมือเลย เขาตัดสินใจในเรื่องนี้เสี่ยวหมวยได้ออกจากการเก็บตัวแล้วในอนาคตหากนางต้องการตำแหน่งเจ้าเมือง นางอาจได้รับแรงกดดันมหาศาลจากศาลบรรพบุรุษสิ่งเหล่านี้ล้วนต้องการการสนับสนุนที่เพียงพอ ดังนั้นเมื่อได้เห็นสิ่งที่สามารถช่วยให้สหายของนางเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของนางได้โดยตรง เขาไม่ควรพลาดมันแม้ว่าโลหิตบริสุทธิ์ของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์จะปรากฏขึ้นในภายหลังเขาก็ไม่เสียใจ ยิ่งไปกว่านั้นด้วยอำนาจของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์มีความเป็นไปได้ที่โลหิตบริสุทธิ์ของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์จะปรากฏที่นี่แทบจะเป็นศูนย์ ก็ได้เมื่อได้ยินคำพูดของถังซานจางห่าวซวนก็ตอบตกลงอย่างช่วยไม่ได้ แปดร้อยเหรียญธาตุ ขณะที่พวกเขากำลังพูดราคาก็เพิ่มขึ้นเป็นแปดร้อย เมื่อเทียบกับราคาเริ่มต้นที่เริ่มประมูลแล้วมันเพิ่มขึ้นอย่างมาก ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ